เสร็จเรียบร้อยครับพี่ๆเพื่อนๆกล้วยทอดร้อนๆเลยครับไปกินกันทุกคน เสร็จเรียบร้อยครับ ลองชิมหน่อยครับ ทอดเสร็จเมื่อกี้นี้ มากินกันครับกล้วยทอดครับทุกคน เรียบร้อยครับกล้วยทอดครับร้อนๆครับเพื่อนๆพี่ๆไป พร้อมเสิร์ฟ ทอดเสร็จเมื่อกี้ครับกล้วยทอดเลยครับกินกันทุกคน เมนูง่ายๆครับ กล้วยทอดร้อนๆ เพื่อนๆกล้วยทอด โอเคครับเย็นแล้วทุกคนกรอบๆเลยเพื่อนๆพี่ๆไปกินกันครับกล้วยทอดร้อนๆครับทุกคน โอเคครับได้แล้วเพื่อนๆพี่ๆเหลืองสวยแล้วครับ ตักขึ้นสะเด็ดน้ำมันพักไปก่อนนะจ๊ะ เราจะเอาแค่นี้ครับเราจะไม่เอาให้มันไหม้นะจ๊ะเรื่องเรื่องพอ เดี๋ยวพอมันเย็นก็จะแข็งตัวนะครับพี่ๆเพื่อนๆเอาไปทำขายกันได้นะครับแต่ผมก็ชอบทำนะกล้วยทอดเนี่ย ทำขายก็ได้นะ แต่ไม่หาทำเลไม่ได้ไงทุกคน ทำเลได้ก็คงจะจะขายกล้วยทอดแล้ว นี่เป็นไงน่ากินครับเดี๋ยวพักไปก่อนนะทุกคนเดี๋ยวมันก็แข็งตัวครับเพราะน้ำมันมันเย็น สวัสดีพี่ๆเพื่อนครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาทอดกล้วยทอดนะครับ เดี๋ยวปอกมะพร้าวครับมีกล้วยแป้งข้าวเจ้าน้ำตาลทรายครับเกลือหน่อยนึงไปไปทำกันเลยครับปอกมะพร้าวก่อนโอเคครับขูดมะพร้าวกันต่อครับทุกคนขั้นตอนที่สองปอกมะพร้าวเสร็จแล้วครับไปไปเตรียมตัวทำกันกล้วยทอด นี่ผมจะมาทอดกล้วยทอดนะทุกคนแป้งข้าวเจ้าครับใส่เลยครับ โอเคครับพอประมาณพอแค่นี้พอ น้ำตาลครับเพื่อนๆผสมแป้งก่อน ลงไปเลย หวานๆเลยครับ น้ำตาลเยอะนะ น้ำเปล่าครับทุกคน น้ำเย็นนะใส่ลงไป แล้วก็มะพร้าวขูดนะทุกคนใส่ไม่ได้เลย ลงไปเลย คนแป้งให้เข้ากันนะทุกคน เกลือป่นเล็กน้อยครับทุกคนใส่ลงไป เค็มหวาน ตัดหน่อยครับคนแป้งให้เข้ากัน คนแป้งกับน้ำตาลให้ละลายเท่ากันครับ กับเนื้อมะพร้าว สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะครับวันนี้ทอดกล้วยทอดครับสูตรผม ไม่ได้ใช้น้ำปูนใส่ครับทุกคน ทอดกินครับถ้าทอดขายนี่ต้องแช่ กล้วยกับน้ำปูนใส่ครับทุกคนมันจะกรอบนาน อันนี้ผมทำกินครับ ไม่ได้ทำเยอะ น้ำเปล่าเล็กน้อยครับโอเคครับผมจะผสมแค่นี้ครับทุกคน แล้วก็ใส่กล้วยลงไปครับทุกคน คนให้แป้งละลายก่อนทุกคน สวัสดีพี่ๆเพื่อนนะครับ ใครดูคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับทำคลิปทุกวัน วันนี้ทำขนมบ้างทุกคนทำแต่ของคาวครับ มาเปลี่ยนไปกินกล้วยทอดบ้างมาชิมกันทุกคน โอเคครับ ได้แล้วทุกคน ไปเราไปทอดกัน ของเราได้ที่แล้วทุกคนใส่กล้วยลงไปครับ ใส่กล้วยลงไปเลยเดี๋ยวเราจะไปทอดกันทุกคน ใครดูคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับคนกดกดไปครับทุกคน แต่กดไม่ได้แต่กล้วยเล็กกดให้ชุบแป้งไปก่อน ให้โดนแป้งเยอะครับทุกคนกับเนื้อ มะพร้าวนะครับมะพร้าวขูด ไปตั้งกระทะไปทอดกันต่อครับกล้วยทอดแซ่บๆครับวันนี้ น้ำมันสองขวดทุกคน ใส่น้ำมันเยอะๆครับกล้วยทอด น้ำมันน้อยไม่ได้นะครับทุกคน เดี๋ยวกล้วยทอดเราจะไม่สวย ใส่ไปเลยครับสองขวดเลยทุกคนล้นๆเลย โอเคครับพอละเยอะแล้ว ทอดได้เพื่อนๆพี่ ทอดไปเลยครับไฟกลางนะทุกคนไม่ต้องไฟแรงมากทุกคนโอเคครับทอดไปด้วยครับ ไปทอดแซ่บๆครับวันนี้ น้ำมันเยอะๆทุกคนทอดไปทอด ไปเลย ทอดให้เหลืองกรอบเลยทุกคน ครับทอดไปเรื่อย สวัสดีพี่ๆเพื่อนคุณนะครับสิ่งที่ทอดครับผมนี้ ครับใส่ไปเลย หั่นเป็นชิ้นต่อคำทุกคน ใส่ไปเลยครับเราใส่น้ำมันเยอะไม่ต้องกลัวติดกระทะครับ ใส่น้ำมันไปสองขวดเลยทุกคน โอเค เอานี้ครับเดี๋ยวมันนั่นครับทอดให้ลอยก่อน สวัสดีทุกคนนะครับ เริ่มลอยขึ้นมาแล้วทุกคนทอดให้เหลืองกรอบเลยทุกคน นี่ครับเริ่มลอยครับลอยขึ้นมาแล้วไม่ต้องกลัวติดกระทะนะครับพี่ๆเพื่อนๆ เพราะผมใส่น้ำมันเยอะครับ ทอดไปเรื่อยครับทอดให้เหลืองกรอบเลย ใส่น้ำมันไปสองขวดพี่ๆเพื่อนๆ อร่อยเลยครับทุกคนมากล้วยทอด ทอดกินนะครับ ถ้าจะว่าจะทอดขายก็ได้อยู่นะทุกคน สวยๆเลยกรอบๆเลยทุกคน อือหือนะ ยิ่งเย็นยิ่งอร่อยครับทุกคน ไปกินกัน